สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง The Movie of the Week นะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่ทุกคนนะคะรอคอยกันมานานนะคะหน้ากากอินทรีแดงวีรบุรุษของเรานะคะ ก็ได้กลับมาอีกแล้วค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าอาวุธของอินทรีแดงนั้นจะน่ากลัวแค่ไหน แล้วเราค่อยไปดูภารกิจของเขากันค่ะ ว่าเขาปฏิบัติภารกิจอะไรกันตามมาเลยค่ะ
ก่อนอื่น แนะนำตัวหน่อยสิคะ
สวัสดีครับ ผมคืออินทรีแดง ผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ไหน ขอดูหน่อย
เอาคืออะไร
สวัสดีครับ ผมคืออินทรีแดง ผมมาประวัติภารกิจที่ถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ กับ ครอบครัว ผมจะพาไปดู พัก ที่สวยที่สุดในเชียงใหม่
มีอะไรจะบอกเปล่า
อย่าลืมหัวและลูกผมด้วยนะครับ หมายเลข CM 42 แล้วอย่าลืมคีดให้ด้วยนะครับ <laughs>